สวัสดีครับ มาพบกับไปกับเกม Play Together วันนี้ไปจะมาสอนวิธีการขึ้นหอคอย แบบง่ายๆยังไปขึ้นได้ประมาณสองร้อยกว่านะ เราไม่จำเป็นว่าเราต้องใช้ไอเทมนะครับ ยิ่งใช้มันยิ่ง มันยิ่งขึ้นยาก อ่าแล้วเราก็ไปค่อยๆไปเรื่อยๆ ค่อยๆไต่ไป ตรงนี้จะยากมากเลย พยายามมองมุมบนนะครับ อ่าแล้วเราก็กระโดดไป ตรงนี้ก็กระโดด แล้วก็กระโดดแล้วกลับหันหลัง มันจะลดลดระยะไปเยอะ โอ้กระตุก ตรงนี้เราพยายามดูมุมสูงอ่ะ ให้ตรงกับที่เราจะกระโดดไปอ่ะ แล้วเราก็กระโดดไป อ่ะง่ายๆ คือกะระยะก่อน ตรงนี้เราก็ดูเหมือนเดิม ดูว่ามันตรงไหม แล้วก็กระโดดไป สีที่โคตรยาวเลย ตรงนี้ถ้า ทีนี้ก็ใช้ละอมไปก็ได้ ตรงนี้จะยากมาก พยายามกระโดดเหมือนไปกระโดดแล้วกลับหันหลัง เราพยายามดูมุม แล้วก็กระโดด ตรงนี้เราค่อยๆเดินนะครับ ไม้มันจะเล็กมาก เกือบร่วง อ่า ตรงนี้เราก็กระโดดแล้วก็กลับหันตัว มันจะลดระยะ ถ้าเรากระโดดแบบนี้จะร่วง โอกาสร่วงสูงนะ ถ้าเอาชัวร์ก็กินลูกอมครับเนี่ยอันนี้จะร่วงแบบนี้นะ ค่อยๆไป มันจะกระโดดยากมาก วางระยะแบบ โคตรโดดยาก แค่นี้เราก็มาถึงแล้ว ไม่ใช่ยากครับ เดี๋ยวไปจะขึ้นในดูอีกตาหนึ่งนะครับ ห้องนี้กี่ <laughs> หนึ่งนาที น่าจะขึ้นไม่ น่าจะขึ้นไม่ถึง ได้แค่หนึ่งนาที แต่ว่าตรง ตรงเรเดียที่ไฟโดนอ่ะ พยายามโดนให้ชิด ชิดทางซ้ายอ่ะ ชิดมุมซ้าย เอ้ย ชิดมุมขวา แล้วเราก็โดด พยายามดู ดูระยะครับ เกือบร่วง เวลาหมด หมดเวลา ร่วงเรียบร้อย สีเดิม สีนี้ง่าย อ่ามาตรงนี้จะยาก คือวิธีการขึ้นใช่ไหมครับ เรากระโดดแบบนี้ แล้วเราก็วิ่ง แล้วก็กระโดด วิ่งแล้วก็กระโดด ถ้าเรากระโดดแล้ววิ่งอ่ะ มันจะร่วง เนี่ยมันจะร่วงแบบนี้ เราวิ่งแล้วเรากระโดด เอาตรงนี้ดูกะระยะ จัง จังหวะมันใกล้จะมา ในจังหวะนี้ อ่า ก็จังหวะนี้ จังหวะมัน มันจะมาถึงอ่ะ มันจะ ระยะมันจะพอดีอ่ะ อันนี้เราก็เอาหน้าถูไป หน้าถูแล้วก็กระโดด เทคนิคไปนะ ค่อยๆไปเรื่อยๆก็ไปถึงแล้ว แรกๆก็ขึ้นไม่ได้เหมือนกัน อ่ะ มันจะมีทางขึ้นอยู่ ค่อยๆไป อ่ะ สีนี่จะยากมากเลย คือมันต้องดูระยะ ระยะที่ จุดที่จะสามารถยืนได้ ระยะนี้ คือเราต้องดูกล่องอ่ะ มันหันไปฝั่งไหน อ่า ไอ้นี่มันจะหันไปฝั่งขวา ให้ฝั่งซ้าย ฝั่งซ้าย ฝั่งขวา อ่า อันนี้เราก็ไปยืนตรงนั้นอ่ะ เดี๋ยวไปจะให้ลองโดนไอ้นี่นะ อ่า มันจะร่วง มันจะร่วง คือต้องหลบไปไอ้นั้นด้วย บางคนว่ายากนะ ไปว่าง่ายอีก ง่ายกว่ามินิอีกอะ มินิยังยากกว่าอีก อ่า มีคนโดนไปแล้ว น่าจะโดนเส้นเก้าไปเลยนะ อ่า ที่เดิม คือเราต้องใจเย็นๆอะ ดูจังหวะ ไปล่วงไหมเนี่ย อ่า เราต้องหลบไปนี่อ่ะ หลบไปข้างๆ จังหวะจังหวะมันมา แล้วกระโดด กระมันหลัง โดดตรงนี้จะยากมาก แล้วก็โดด พยายามกระโดดกลับหลังอ่ะมันจะลดมันจะลดระยะได้เยอะ กระโดดแบบนี้ เนี่ย เกือบจะล่วงไหม ถ้าไม่กระกระโดดกลับหลังมันจะล่วง คลิปนี้ไปก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายครับ